วันนี้นะคะมาเดินตลาดนัดที่ปากท่อราชบุรีค่ะ แล้วก็แบบแปลกใจมากว่านี่คือขนมอะไรอะ ลองดูค่ะ เพื่อนๆค่ะใครทายถูกบ้างนะคะว่านี่ขนมอะไรนะเนี่ยค่ะแม่เอ็มยังไม่รู้จักเลยค่ะว่าเป็นขนมอะไรนะ วันนี้มาถามยาย ตัวเองอะคิดว่าขนมเข่งทอด <laughs> ยายขำค่ะนะเดี๋ยวเรามาฟังคำเฉลยของยายกันนะคะ แต่ก่อนที่ยายจะเฉลยเนี่ยช่วยบอกหน่อยนะคะ ช่วยทายกันหน่อยค่ะ ว่าเป็นขนมอะไรนะคะใครทายถูกเดี๋ยวมีรางวัลให้จะส่งขนมนี้ไปให้กินถึงบ้านเลยจ้ะ <laughs> อ่ะมาฟังเฉลยยายกันจ้า บอกว่าอันนี้ขนมอะไรยายก็ว่าไป อ่ะ ค่ะอ่ะหนึ่งสองสามยายพูดดังๆ
พูดได้แล้ว
อ่ะพูดเลยค่ะ
โฉนดโทษค่ะ
อ่ะใหม่หนึ่งสองสาม
โฉนดโทษค่ะ
อ่ะเฉลยแทนยายนะคะ อันนี้คือขนมค่ะตะโหนดทอดจ้ะใครเคยกินบ้างคะช่วยบอกหน่อยจ้าเดี๋ยวชิมให้นะคะ คล้ายๆขนมเข่งทอดค่ะ แต่อร่อยกว่าค่ะ <laughs> ขอบคุณยายนะ